สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Anubiz Ds จะนำพาทุกคนมานี่เลย สอนต่อ Nintendo Switch ขึ้นแท็บเล็ตนะคะ ให้จอมันใหญ่ขึ้นนั่นเองเราจะได้ไม่สำหรับคนที่แบบเมื่อยตานะคะ เล่นจอเล็กๆนานๆ แล้วก็รู้สึกไม่สบายตา เราก็จะสอนต่อขึ้นจอที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้มากับ iPad Air 4นะคะ แล้วก็ Tab S9 นะคะ ขนาด 11 นิ้วประมาณนี้ ขนาดน่าจะใกล้ๆกันเนาะจะใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งเลยนะคะ เพื่อความสบายตา โอเค อุปกรณ์ที่เราใช้ต่อนะคะ อย่างแรกเลยก็จะต้องมี Video Capture นะคะ Video Capture Capture Card เป็นอย่างนี้นะคะอ่ะ Video Capture ทำหน้าที่คล้ายๆ HDMI อะค่ะ คือจับภาพของ Nintendo เพื่อต่อเข้าสู่ตัวแท็บเล็ตนะคะ โอเค ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองขาดไม่ได้เลย นี่เป็น dock พกพานะคะ เป็นทำหน้าที่คล้ายๆตัว dock ของ Nintendo Switch อะค่ะ ที่เอาภาพเสียบแล้วก็ขึ้นจอได้นะคะ แต่เวลาลงแท็บเล็ตมันจะต้องแปลงนิดหน่อย นี่จาก HDMI เข้าสู่ HDMI ตัวนี้นะคะ อย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเค สาย dock แล้วก็ 3 เป็น USB Hub นะคะ อันนี้เป็นของ Ugreen เหตุผลที่ต้องใช้ก็เพราะว่านี่เลย ตัวท้ายตูดของตัวแท็บเล็ตนะคะ หรือ iPad เนี่ย มันเป็น USB-C นั่นเอง มันจะมารองรับกับตัวนี้ไม่ได้นะคะ ตัว HDMI ที่แปลงไปเมื่อกี้นะคะ จุ๊บ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีนี่ USB Hub อีกหนึ่งตัวนะคะ เพื่อ ต่อเข้า อันที่ 4 นี่ค่ะเป็นอะแดปเตอร์นะคะ แนะนำเป็นสัก 45 วัตต์ขึ้นไปแล้วกันนะคะ เพื่อความไฟที่ดีไฟที่เพียงพอ วันนี้เรามากับน้องคนนี้ด้วย Nintendo Switch Pro นะคะ ไว้บังคับนี่อ่ะมาเริ่มต่อขึ้นจอกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ Tab S9 นะคะ นี่ Nintendo Tab S9 แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยคือ USB Camera ตัว Capture นะคะ หาโหลดได้ทั้งบน Play Store นะคะ แล้วก็ App Store Galaxy Store ก็มีนะคะ จากนั้นเริ่มต้นด้วยการนำนี่ตัวสาย dock นะคะ เสียบเข้าสู่ Nintendo ก่อน แล้วเราก็ต้องการกำลังไฟ เพื่อที่จะไปขับ น้องเขานะคะ นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ ชิง เรียบร้อย Nintendo แล้วก็ไฟนะคะ จากนั้นต้องการ Video Capture Card Video Capture Card อย่างนี้นะคะ เสียบเข้าไป เพื่อจับภาพจาก Nintendo แปลง Output ออกไปเป็นภาพที่พร้อมขึ้นนะคะ ตัวแท็บเล็ต แต่ว่าตัวแท็บเล็ตของเราเนี่ย มันไม่มี USB เนาะเราก็เลยต้องใช้ตัวแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ เสียบเข้าไปอย่างนี้ จากนั้นก็ต่อเลย ดูกันว่าภาพจะขึ้นไหม เห็นนะคะ โอเค มันจับได้แล้ว นี่มาแล้ว อันนี้ที่เฟิร์นใช้จะเป็น USB Camera ตัว Pro นะคะ ก็จะไม่มีโฆษณาด้านบน แต่เดี๋ยวในตัว iPad จะมี เดี๋ยวจะลองเทียบกันดูนะคะ ราคาตัว Pro จะอยู่ที่100กว่าบาท175ไม่เกิน200บาทประมาณนี้นะคะ อ่ะเราลองเข้าเลย เชื่อมต่อ โอเค เห็นไหมคะ ได้ปกติเลยเลิศ แค่นี้เราก็จะเปลี่ยนจากจอขนาดเล็ก เท่านี้นะคะ ไปเป็นจอขนาดใหญ่ขึ้นสบายตาขึ้น เล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค มาต่อในส่วนของ iPad กันบ้างนะคะ คราวนี้ย้ายไปจาก Android ไปสู่ iOS ดูกันซิว่าจะทำได้ไหมยังไงนะคะ ต่อไปเป็นของ iPad นะคะอ่ะเหมือนเดิมเลยเสียบมาจาก USB ตรงนี้นะคะเข้าสู่ Nintendo ตัว dock แล้วก็ใช้ไฟสายไฟนะคะกำลังไฟ มาที่ Video Capture Card จากนั้นก็เข้าสู่ตัวนี้ได้เลยนะคะ เอ๊ะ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  นี่ปึ้ม โอเค Capture ได้หรือยัง ดูกันนะคะ มาแล้ว กลับหัวซะด้วยอ่ะเดี๋ยวลอง rotate โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อย แต่สังเกตได้ใช่ไหมคะ มันจะมีโฆษณาอยู่อีกหนึ่ง อ่ะก็สามารถซื้อตัวโปรกันได้นะคะ เดี๋ยวจะ แนบ Link ให้ดูว่าราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะ มาค่ะ recap คร่าวๆนะคะ ทั้งหมดอุปกรณ์ที่ใช้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ติดตามข้อมูลดีๆได้ที่ช่อง Anubiz Ds วู้